ให้จับอานาปานุสติทำกำลังใจพอดีกับทิพยาน ก็ทำตามท่าน เมื่อทำตามท่านพอจับอารมณ์ปั๊บจิตมันก็สว่าง เห็นจีวรมีสีเหลืองจีวรของฉันเอง ให้ดูจีวรพระดูสีทุกคนทุกคนมันก็ทรงตัวหมดแต่มีแสงสว่าง หลังจากนั้นท่านบอกว่าเอาเปิดหน้าอกมาพระสององค์ออกมา จริงพระสององค์นี้เป็นใครนะไม่บอกนะ หลังจากนั้นท่านก็บอกไปเที่ยวกัน ตอนที่ไปเที่ยวนะท่านแสดงแทนที่ท่านจะพาไปสวรรค์ไปพรหมโลก เมื่อลอยขึ้นไปแล้วก็เห็นใกล้ดวงจันทร์เข้าไปทุกที ในที่สุดก็ถึงดวงจันทร์ ก็แวะที่โลกพระจันทร์ ก็นึกในใจว่าโลกพระจันทร์นี่มันมาหลายคราวหลายครั้งไอโยมถ้าไม่ได้เจริญกรรมฐานออกข้างนอกนะโยมนะ ถ้าไม่ได้เจริญกรรมฐานต้องออกข้างนอก เมื่อแวะเข้าไปถึงดวงจันทร์ก็บังเอิญท่านพาไปพบสถานีสถานีหนึ่ง สถานีนี้มีกล้องเยอะ ท่านก็เลยบอกว่าสถานีนี้เป็นสถานีของใครใครทำนี่จะไม่บอกนะเพราะมันเป็นความลับของเขา จะเป็นของคนโลกพระจันทร์ทำและคนโลกนี้ขึ้นไปทำในเป็นเรื่องหนึ่งต่างหาก ท่านบอกว่าสถานีเนี่ยเขาส่องดูโลกมนุษย์ เห็นทุกมุมของโลกมนุษย์ เป็นสถานีใหญ่กล้องเยอะ แล้วก็ต่อไปท่านก็พาเดินไปอีกนิดหนึ่ง พาเดินไปอีกหน่อยแต่ความจริงคำว่าหน่อยถึงความเป็นทิพย์นั้นมันไกลมาก ถ้าจะวัดระยะเวลาทางเดินของเราก็หลายสิบกิโลเมตรอาจจะเป็นร้อยกิโลเมตร ก็ไปพบสถานีสถานีหนึ่งเป็นสถานีย่อมกว่า สถานีนี้ไม่เห็นกล้อง แต่พระท่านบอกว่าสถานีเนี่ยมองเห็นโลกทั้งโลกเห็นชัดเจนมาก ถามนะว่าสองสถานีนี้ใครเห็นได้ชัดเจนกว่ากันทุกมุมของโลก ท่านบอกสถานีใหม่เนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากกว่า สำหรับสถานีต้น มีแต่กำลังมองเห็นอย่างเดียว ที่ตอนนี้ไม่ต้องนมมือด้วยกระลูกก็จะเมื่อยประเดี๋ยวจะเจริญกรรมฐาน สถานีแรกมีแต่เห็นอย่างเดียว แต่ว่าสถานีที่สองนี่มีกำลังพิเศษหนึ่งเห็นทุกมุมของโลกทุกประเทศ เลือกทั้งโลกทุกประเทศเนี่ยเขาจะเห็นชัด เรียกว่ากล้องเขาทำแบบไหนก็เรื่องของเขา และนอกจากนั้น ยังมีกำลังเขาเรียกกำลังอะไรเบนทิศทางของอาวุธ ถ้าอาวุธจะเข้าไปถูกเป้าหมายของเขา กำลังไอ้วิทยาศาสตร์เขาจะเบนอาวุธให้พลาดไป หนึ่ง และบริการที่สองมีกำลังยับยั้งอาวุธที่ยิงเข้าไป การยับยั้งนี่ไม่ใช่หมายความมาทำให้หยุด เราบอกว่าอาวุธที่ยิงเข้าไปต้องไประเบิดปลายทาง แต่ว่ากำลังของเขาส่วนนี้จะทำให้อาวุธนั้นด้าน และกำลังอีกส่วนหนึ่งจะทำลายอาวุธที่ยิงเข้าไป หมายถึงว่ากระสุนและจรวดก็ตามที่ยิงเข้าไปเนี่ยเขาจะทำลายในอากาศ แล้วก็เมื่อท่านอธิบายแล้วก็ถามท่านว่า สถานีนี้ใครสร้างท่านก็บอก แต่เมื่อกี้นี้ขึ้นไปหาท่านบอกจงอย่าบอกสถานีเจ้าของสถานี เพราะมันเป็นความลับของเขา หลังจากนั้นก็เดินไปอีกพักหนึ่งอีกประเดี๋ยวหนึ่ง ก็ไปเจอสถานีเล็กๆอีกสถานีหนึ่งนี่ที่โลกพระจันทร์นะ สถานีนี้ ส่องเห็นในภาคเอเชียทั้งหมดเห็นชัดเจนหมดการเคลื่อนไหว แต่ว่าถ้ามองมาทางยุโรปและอเมริกาจะเห็นไม่ชัด เป็นสถานีที่เล็กกว่า นอกจากสามสถานีแล้วก็มีจุดต่างๆสถานี ดูโลกเราแบบนี้มีหลายจุด แต่ว่าจุดไหนจะเป็นของใครชาวโลกพระจันทร์ทำหรือว่าชาวโลกมนุษย์เราขึ้นไปทำไอ้นั่นก็เป็นเรื่อง ความจริงทราบแต่ว่าท่านบอกไม่ให้บอก แต่ตอนนี้ก็ นึกในใจว่าท่านจะพามาทำไมที่นี่ การรู้การรู้แบบนี้มันก็มีประโยชน์น้อย แต่ว่าที่เป็นประโยชน์ที่ท่านพาไปแต่พอยืนหยุดอยู่ท่านก็เลยบอกว่าที่พามาให้ดูสถานีต่างๆรู้การเคลื่อนไหวของโลกทั้งหมดโลกมนุษย์เนี่ยไม่ไม่พ้นเขา เว้นไว้แต่ว่าสถานีเล็กเนี่ยรู้เฉพาะเอเชียรู้ชัด ถ้าถ้าเบนไปทางยุโรปอเมริกาจะเห็นไม่ชัด ท่านก็เลยท่านก็บอกว่าฉันต้องการให้ทราบตามนี้ คือสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ปรากฏเนี่ยเป็นระบบวิทยาศาสตร์ คนที่สั่งการให้ทำในการก่อนก็ดีคนแรก คนที่รับคำสั่งมาก็ตาม และคนที่ทำสำเร็จก็ตามเรียกว่าหลายหลายคนหลายรุ่นคน คนคนดำริคนแรก สั่งการแล้ว คนที่รองลงมากำลังทำกำลังคิดยังไม่ทำคิด คนที่สั่งการคนแรกก็ตายไปแล้ว คนที่คิดก็ตายไปแล้ว ต่อมาคนเบื้องหลังก็มีคนสั่งอีก คนสั่งให้ทำต่อคนคิดก็คิดต่อ ไอ้รุ่นที่สองทั้งคนสั่งคนคิดก็ตายไปแล้ว เมื่อรุ่นที่สามก็สั่งให้ทำอีก คนคิดก็คิดต่อ พอครั้งที่สามเริ่มปรากฏพอเริ่มโผล่กายขึ้นมา ในที่สุดคนสั่งก็ตายคนคิดคนคิดคนสร้างก็ตาย มาอันดับที่ห้า พอถึงอันดับที่ห้านี่ ถึงจะทำกันได้คือห้าชั่วคน ท่านก็เลยบอกว่าเท่าที่พามาเนี่ยไม่ใช่ให้มาติดไอ้กล้องทั้งหลายเหล่านี้ คือกล้องส่องดูมนุษย์โลกถ้ามันจะบอกให้ติด แล้วก็ไม่ได้บอกให้อยากได้ ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนจะมีความสามารถขนาดไหนก็ตาม จะมีบุญวาสนาบารมีขั้นปกครองประเทศปกครองโลกก็ตาม หรือว่าจะมีวิชาความรู้คิดอะไรได้ตามความประสงค์ก็ตามแต่ทุกคนก็ตายหมด ตามที่เธอใคร่ครวญเมื่อกี้นี้ว่าอจิรังวัตยังกายโย ซึ่งแปลว่า อีกไม่นานนักหนอร่างกายนี้ วิญญาณก็จะไปปราศคือจะวิญญาณก็จะพ้นไปหมดวิญญาณวิญญาณตายไป ก็มีร่างกายทับถมแผ่นดิน มีจะเป็นร่างกายที่ชาวบ้านเขาทิ้งแล้วเพราะมันสกปรก ก็มีอาการเหมือนกับว่าท่อนไม้ที่ไม่มีความไม่มีประโยชน์ นี่ก็รวมความว่าการพิจารณาแบบนั้นก็เหมือนกับคนแบบนี้คนคิดคน คนสั่งคนคิดคนสั่งคนคิดคนสั่งคนคิดก็ก็คิดก็ก็ทำ ในที่สุดเขาก็ตายบอกแต่ว่าคนเบื้องหลัง เมื่อตั้งสถานีนี้ได้แล้ว แต่ละฝ่ายที่มีความตรงมีความประสงค์ตรงกัน คือสถานีใหญ่กับสถานีรอง ต้องการปกปกครองโลก หมายถึงว่าถ้ารู้การเคลื่อนไหวได้ ก็สามารถจะรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่เราจะได้เปรียบและเสียเปรียบจะสู้เขาได้หรือไม่ได้ แต่ว่าพวกทั้งหลายเหล่านี้ในที่สุดก็ตาย อีกจุดหนึ่งเขามองเฉพาะเอเชีย หวังจะยึดเอเชียเขาจะเป็นใหญ่ในเอเชีย ท่านก็บอกว่าพวกนี้ก็ต้องตายเหมือนกัน รวมความให้มีความเข้าใจว่าเราจะมีความรู้มีความสามารถขนาดไหนก็ตาม มีบุญวาสนาบารมีขนาดไหนก็ตามในที่สุดก็ตาย จุดที่ไม่ตายก็มีจุดเดียวคือนิพพาน